วันนี้ผมจะพาไปเปิดโลกการเงินของเพื่อนบ้านเรา ประเทศที่อยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร แต่มีวิธีคิดเรื่องเงินแตกต่างจากเราอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือ ประเทศกัมพูชา หลายคนอาจคุ้นเคยกับภาพนครวัด นครธม หรือแม่น้ำโขงที่ไหลผ่าน แต่เบื้องหลังชีวิตประจำวันของคนกัมพูชา มีความเชื่อและวิธีจัดการเงินที่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก บางอย่างเราอาจมองว่าแปลก แต่สำหรับพวกเขา นี่คือเรื่องปกติที่ทำกันมาอย่างยาวนาน ก่อนจะไปฟังความคิดแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องเงินของพวกเขา เรามาปูพื้นกันก่อนว่าทำไมกัมพูชาถึงมีวิธีคิดแบบนี้ เป็นภาพรวมและประวัติเล็กน้อย หลังจากผ่านช่วงสงครามกลางเมืองและยุคเขมรแดง เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มฟื้นตัวในช่วงปี 1994 แต่ระบบธนาคารและการเงินสมัยใหม่ ยังเข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้ยาก โดยเฉพาะในชนบท ในยุคหลังสงคราม คนกัมพูชาจำนวนมากไม่ไว้ใจระบบธนาคาร เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่เงินออมของพวกเขาหายไป จากการล่มสลายของระบบการเงิน เลยหันไปเก็บเงินในรูปอื่น อีกปัจจัยหนึ่งคือ การใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ ที่กลายเป็นเรื่องปกติมาตั้งแต่ยุคสหประชาชาติ ส่งทหารมาสร้างสันติภาพในปี 1993 การมีเงินตราต่างประเทศหมุนเวียนทำให้วัฒนธรรมการใช้เงินของพวกเขาผสมผสานระหว่างความเป็นท้องถิ่นและความเป็นสากล ต่อไปนี้คือ 7 mindset ทางการเงินแปลกๆของคนกัมพูชา mindset ที่ 1 ใช้ดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินหลักในชีวิตประจำวัน ในกัมพูชาคุณเดินไปซื้อกาแฟข้างทางราคา 1.5 ดอลลาร์ ซื้อเสื้อผ้า 10 ดอลลาร์ แทบจะไม่มีการติดป้ายราคาเป็นเงินเรียลเลย เงินเรียลมีไว้ทอนเป็นเศษเท่านั้น ที่ทำให้คนกัมพูชาคิดค่าใช้จ่ายในสกุลต่างประเทศ ซึ่งแตกต่างจากประเทศส่วนใหญ่ในโลก ข้อดีคือเงินเฟ้อไม่บานปลาย แต่ข้อเสียคือ ถ้าสหรัฐจามทีเดียวเศรษฐกิจกัมพูชาก็เป็นหวัดทั้งประเทศ Mindset ที่ 2 เก็บทองมากกว่าเก็บเงินสด คนกัมพูชานิยมซื้อทองแท่งหรือทองรูปพรรณเป็นวิธีเก็บออมแทนการฝากเงินกับธนาคาร เพราะในอดีตมีช่วงเวลาที่เงินฝากหายไปในพริบตา คนเลยหันมาพึ่งสิ่งที่จับต้องได้และขายง่ายในยามฉุกเฉิน นอกจากนี้ทองยังเป็นสัญลักษณ์ของฐานะ งานแต่งงานมักจะโชว์ทองกันเต็มที่ เพราะเป็นทั้งการอวดและการส่งต่อความมั่งคั่งให้ลูกหลาน จนบางทีดูเหมือนทุกบ้านกำลังสะสมเครื่องประดับเพื่อประกวด Miss Universe ข้อดีคือทองขายง่าย ข้อเสียคือเวลาขโมยขึ้นบ้าน มันก็หยิบง่ายเหมือนกัน Mindset ที่ 3 ที่ดินคือพระเจ้า คนกัมพูชาลงทุนในที่ดินเพราะเชื่อว่าที่ดินไม่มีวันขาดทุน มีคำพูดที่ได้ยินบ่อยในกัมพูชา land never lose value ที่ดินไม่มีวันเสียมูลค่า แม้ความจริงแล้วที่ดินบางแห่งราคาก็ตกได้ แต่คนจำนวนมากยังเชื่อและพร้อมที่จะทุ่มเงินเก็บเพื่อซื้อที่ดิน นี่เป็นผลมาจากยุคที่เศรษฐกิจยังไม่ซับซ้อน และการลงทุนในตลาดทุนยังไม่เป็นที่แพร่หลาย ใครมีที่ดินเยอะ ถือว่าเป็นคนมีอำนาจและฐานะ คนเลยซื้อที่ดินรัวๆ โดยไม่สนว่ามีคนอยู่ไหม น้ำไฟเข้าถึงหรือเปล่า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวราคามันจะขึ้นเอง Mindset ที่ 4 เป็นหนี้ช่างมันขอรอไว้ก่อน คนกัมพูชาเป็นหนี้เพื่ออวดฐานะ ในเมืองใหญ่เรามักเห็นวัยรุ่นกัมพูชาขี่มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด บางคนขับ Lexus หรือซื้อ iPhone รุ่นใหม่ แม้ต้องผ่อนหนี้จาก Microfinance หลายปีก็ตาม นี่เป็นค่านิยมที่เชื่อมโยงกับหน้าตาในสังคม เพราะการมีของแพง คือการบอกคนรอบข้างว่าฉันประสบความสำเร็จแล้วแม้รายได้จริงจะไม่ถึงก็ตาม Mindset ที่ 5 งานบุญคืองานโชว์สถานะของตัวเอง งานบุญต้องเล่นใหญ่ แม้ต้องกู้เงิน งานแต่ง งานบวช งานศพ ในกัมพูชาจัดเต็มแบบไม่ยอมแพ้กัน มีการเชิญแขกนับร้อยนับพัน ค่าอาหาร เครื่องดื่ม ดนตรี ล้วนต้องใช้เงินก้อนโต หลายครอบครัวกู้เงินเพื่อจัดงาน เพราะมองว่าเป็นการรักษาหน้าตาวงตระกูล และถึงแม้จะเป็นหนี้ก็หวังว่าจะได้เงินซองจากแขกมาช่วยคืนทุน แต่ข้อเสียคือบางทีเงินซองไม่พอใช้หนี้ Mindset ที่ 6 ลูกหลานที่ทำงานต่างประเทศคือ ATM ส่วนตัว รายได้จากลูกหลานในต่างประเทศคือเส้นเลือดใหญ่ของครอบครัว แรงงานกัมพูชาจำนวนมากทำงานที่ไทย เกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น เงินที่ส่งกลับบ้านคือรายได้หลักของครอบครัว บางบ้านเอาเงินนี้ไปสร้างบ้านซื้อที่ดินหรือจัดงานบุญ สิ่งนี้ทำให้หลายครอบครัวพึ่งพารายได้จากต่างประเทศมาก จนบางครั้งไม่ได้โฟกัสการสร้างรายได้ในประเทศตัวเองเลย Mindset ที่ 7 เงินต้องใช้ตามฤกษ์พวกเขาเชื่อในฤกษ์งามยามดีในการใช้เงิน การซื้อบ้านเปิดร้านหรือเริ่มลงทุน มักต้องดูฤกษ์ดูวันจากพระหรือหมอดู เชื่อว่าถ้าเริ่มในวันที่ดีเงินจะไหลมาเทมา นี่เป็นวัฒนธรรมผสมระหว่างศาสนาพุทธแบบกัมพูชาและความเชื่อท้องถิ่น คนกัมพูชาไม่ได้ใช้เงินแปลก เขาแค่ใช้เงินตามที่เขาไว้ใจ และตามที่สังคมให้คุณค่ามากกว่าเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ Mindset เหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคนกัมพูชาทำผิด แต่มันสะท้อนว่าวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และประสบการณ์ในอดีต สามารถหล่อหลอมวิธีคิดเรื่องเงินได้มากเพียงใด บางอย่างอาจเป็นข้อดี เช่นการเก็บทอง หรือการลงทุนในที่ดิน บางอย่างอาจทำให้เกิดความเสี่ยง เช่น การกู้เงินเพื่ออวด หรือการใช้หนี้เกินตัว ถ้าเรามองอย่างเข้าใจเราจะเห็นว่าพฤติกรรมการเงินของแต่ละประเทศ คือกระจกสะท้อนอดีตและค่านิยมของคนในชาตินั้นจริง ๆ และนี่คือเรื่องเล่าของ7 mindset ทางการเงินแปลกๆของคนกัมพูชา หวังว่าจะทำให้คุณเห็นมุมใหม่ๆเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรา เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
มาดู Comment of the Day กันครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ